สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ดิฉันจะทำอาหารไทยเมนูที่มีกลิ่นเบาๆค่ะ สะตอผัดน้ำพริกกะปิค่ะ กลิ่นเบาไหมคะ ดิฉันจะทำการเผยแพร่วัฒนธรรมกลิ่นอาหารให้กับเพื่อนบ้านและฝรั่งที่เดินไปมานี้นะคะ หวังว่าเขาจะประทับใจนะคะ โอเคมาดูกันเลยว่าขั้นตอนการทำมีอะไรบ้าง โอเค น้ำมันร้อนแล้ว ใส่เออน้ำพริกกะปิลงไปผัดนะคะ ไม่ต้องใส่หมดนี่นะคะดิฉันทำตำเผื่อไปไว้รับประทานค่ะ เป็นน้ำพริกกะปิต่างหากอีกนะคะน่าจะพอแล้ว กะกะเอานะคะ โอ้ my god ขอเปิดพัดลมแรงสุด <gasps> กลิ่นมาแล้วชนะเลิศขอเติมอีกหน่อยกลัวกลัวไม่สะใจพอแล้วเออไม่แน่ใจว่าระหว่างเมนูนี้กับปลาร้าทรงเครื่องอันไหนจะรุนแรงกว่ากันอันทุกทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเหมือนน้ำตกนะคะไม่ใช่นะคะคือพัดลมดูดอากาศเบอร์แรงสุดค่ะผัดพอหอมนะคะนี่พอหอมแป๊บนึงใส่หมูสับค่ะหมูสับก้อนนะคะตามแต่อยากจะกินอันนี้ที่ฉันเหลือจากเอ่อทำผัดกะเพราใส่ไปหมดเลยแล้วกันกลิ่นยายเซ่ my god ค่ะผัดพอหมูเอ่อเริ่มเริ่มสุกใช่ไหมคะใส่เอ่อน้ำล้างครกลงไปค่ะจะไม่เสียดิฉันชอบน้ำเยอะบางคนไม่ชอบน้ำเยอะก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะก็ค่อยๆทยอยใส่ไปกลิ่นมาแล้วฉันใส่เอ่อพริกหวานนะคะพริกหยวกอะไรว่าไปใส่ไปนะคะแล้วแต่ที่เราอยากกินนะคะจากนั้นนะคะใส่กุ้งลงไปค่ะกุ้งก็ใส่ตามที่เราอยากกินนะคะอยากกินน้อยกินเยอะก็ใส่ไปอันนี้ฉันเริ่มไม่แน่ใจว่าสะตอผัดน้ำพริกกะปิกุ้งหรือว่าหมูสับกับกุ้งผัดเอ่อน้ำพริกกะปิค่ะเพราะว่าสะตอเอ่อน้อยมากค่ะสะตอที่นี่ is expensive นะคะก็ได้นิดนึงนี่ค่ะเอามาแบบเออให้รู้ว่าเป็นกลิ่นสะตอนะคะโอเคขั้นตอนนี้ก็บีบมะนาวลงไปนะคะแล้วเดี๋ยวเราชิมรสกันนะคะรสชาติเป็นอย่างไรแล้วบีบมะนาวลงไปอ้าวค่ะขั้นตอนต่อไปใส่สตรอเบอรี่ค่ะสตรอสตรอนะคะไม่ใช่สตรอเบอรี่ นี่ค่ะ ตอนนี้ฉันเจอน้ำเจิ่งนองลงไปนิดนะคะ ชอบกินแบบว่าน้ำน้ำจุ่มนม ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนิดนึง แต่อันนี้นึงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยชิมนะคะ ว่าเป็นอย่างไรค่ะ แล้วก็รอ รอผัดสุกเข้ากันแล้วก็ชิมนะคะ ว่าโอเคไหมโอเคก็เป็นอันว่า it's finished นะคะ Let's eat ได้เลย โอเค
มาค่ะ เวลาสำคัญ ชิมกันนะคะ อืม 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 มันคำใหญ่มาก ไม่เรียกว่าชิมแล้วเนาะอันนี้คือกินแล้วอะ อร่อยมากทุกคน อืม my god สะตอในต่างแดนครั้งแรกของดิฉัน ทานข้าวกันค่ะ